สวัสดีครับ สวัสดีครับ แยบรีวิวเส้นทางครับผม ตอนนี้เราจะผ่านเส้นทาง เขาอ่างฤาไนนะครับผม ใน เส้นทาง โอ้โหวิวสวยเชียววันนี้ นี่เป็นเส้นทางที่ผม วิ่งมาจาก บุรีรัมย์นะครับเพื่อจะไปที่ระยองนะครับ ก็จะ หลบหลีกเส้นทางเส้น331นะครับ เนื่องจากมีการทำถนนแล้วก็รถติดนะครับแล้วก็ ช่วงเทศกาลเนี่ย รถค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงครับ331ไฟแดงทั้งไฟแดงทั้ง10ล้อนะครับ ตอนนี้เราจะวิ่งผ่านเส้นเขาอ่างฤาไนนะครับ ก็คือ เราจะวิ่งจากบุรีรัมย์มาผ่าน อำเภอละหานทรายโนนดินแดงอรัญญประเทศ วัฒนานคร คลองหาด แล้วก็ วังน้ำเย็นนะครับแล้วก็ทะลุมาตรงเขาอ่างฤาไนนะครับ จุดมุ่งหมายเราก็คือ ไปแถวแถวหนองใหญ่นะครับเพื่อจะทะลุไปแถวปลวกแดงแล้วก็ เนี่ยครับเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับ ก่อนดินแดน ช้างนะครับผมนี่เราจะเข้า มาในเขตของเขาอ่างฤาไนและซึ่ง ต้องบอกเลยว่าเป็นป่านะครับ ถนนค่อนข้างดีนะครับผมวิ่งจากหลานทราย อรัญญประเทศวัฒนานครคลองหาด แล้วก็มาที่นี่ครับเป็นทางสวนเลน ก็ค่อนข้างดีนะครับผมวิ่งได้สบาย นี่มีลิงด้วยนะครับ อ่างฤาไนยังไม่เจอช้างนะครับเจอลิง น่าจะไม่เจอนะครับกลางวัน แนะนำ ควรวิ่งกลางวันนะครับเส้นนี้ ถ้ากลางคืน ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ร้อน ไม่รู้จะถ่ายได้นานไหมนะครับ เสียดายจัง ก็ กลางคืนมีโอกาสเจอช้างนะครับก็ กลางวันน่าจะเหมาะกว่าแต่ถนนสวยมากดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขับเร็วๆหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ตั้งโทรศัพท์อยู่ นี่ครับ ถ้าเราหลบเส้นทาง 331 มาทางนี้ก็ โอ้โห สบายแล้วครับ ขับรถกินลมชมวิวเลยครับ นี่ป่าสวยมาก ถนนก็สวยนะครับ ผมขับมาได้100 กว่าตลอดทางเลยนะครับ ไม่มีรถติดด้วย ก็อาจจะมี สี่แยกรถสวนไปสวนมาบ้าง แล้วก็ รถของชาวบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีติดบ้าง ธรรมชาติสุดยอดครับ ถ้าใครอยู่ฝั่งนี้นะครับ วิ่งเส้นนี้สบายเลยครับผม ให้ดู โอ้ยต้นไม้ คิดถึงเขาใหญ่ครับผม เนี่ย เส้นทาง นี่เมฆฝนกำลังมาครึ้มเลย รถกระบะรถเก๋งสบายเลยครับ เส้นนี้ ไม่ต้องรีบนะครับ ขับชมวิวไป นี่ครับ ต้องบอกว่าเส้นนี้มีพี่ใหญ่ด้วยนะครับ ถ้ารถอ้อยมาก็จะมีค่าผ่านทางด้วย สองข้างทางก็จะเป็นป่านะครับ ป่าดงดิบ จุดมุ่งหมายเราก็จะน่าจะเป็นสนามชัยเขต บ่อทอง หนองใหญ่ ปลวกแดง นิคมพัฒนา แล้วก็ระยองนะครับผม เส้นนี้วิ่งได้สบายครับ รถไม่ติดแน่นอน แต่อาจจะทำความเร็วถึง104 105ไม่ได้ แต่120สบายอยู่แล้ว ก็จะมีรถห่างๆนะครับ นี่รถชลบุรีเขาก็วิ่งกันเส้นเนี่ย ส่วนเส้น 304 331 ที่มาจากกรุงเทพก็น่าจะ ให้รถกรุงเทพเขาวิ่งไปครับ ตรงนั้นค่อนข้างรถค่อนข้างแน่น ถ้าหลีกเลี่ยงเทศกาลมาเส้นนี้ได้เลยนะครับ กินลมชมวิวสบายเลยครับ ดูครับดูถนนสวยมาก ขึ้นเขาก็ไม่ชันนะครับ เหมือนขับทั่วๆไปแหละ ข้างทางก็จะมี ถัง 200 ลิตรนะครับ เขามาวางไว้น่าจะ กันไม่ให้ขับเร็วเกินไปนะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะช้าง ข้ามถนนได้ทุกเมื่อนะครับ ก็น่าจะขับ 80 ได้ แต่ถนนสวยมากครับ ต้องบอกว่าเส้นทางถ้าใครมาจากบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็จะไประยองชลบุรีเส้นนี้ลัดมาก น่าจะลัดได้เยอะเลยครับ ต่อให้เป็นทางสวนเลนก็ขับสบายครับผมไม่เหนื่อยกับการติดไฟแดงหรือว่า ต้องขับตาม10 ล้อ ถ้าเส้นโคคลานเส้นนั้นก็จะขับตาม10 ล้อหน่อยรถเยอะ ครับ นี่ตอนนี้ผ่านมา6 นาทีแล้ว ก็ อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมมาครั้งแรก อาจจะไม่ ชินเส้นทางเท่าไหร่ก็เลย ไม่ได้ขับเร็วอะไรนะครับเรื่อยๆครับ เนี่ยครับก็จะมีรถ สัญจรไปมาเส้นนี้น่าจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่เจอรถติดนะครับ โอ้โหป่าสวยมาก ขับสบาย โอ้ย บรรยากาศก็ดี สวยครับสวย นี่เขต เศษมูลช้าง <laughs> แต่ ไม่ค่อยเจอต้นไม้ใหญ่เหมือนเขาช่องตะกิ่วครับ นี่มีลิงสองข้างทาง น่าจะเคยมีคนให้อาหารมันก็เลยมานั่งรอกัน นะครับ แนะนำห้ามให้อาหารลิงนะข้างทางนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสโดนรถเหยียบได้นะครับผม เขตตรงนี้น่าจะ พ้นแล้วแหละ หน่วยจัดการนะครับ ซ้ายมือก็เป็นแอ่งน้ำ ด้านขวาก็เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ นี่ครับผมมาจาก อีกฟากของภูเขาก็ใช้เวลา 9 นาทีนะครับผม ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยระวังสัตว์ป่าข้ามถนน สำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนอีกด้านหนึ่งนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการ ก็ยังไม่พ้นเขตภูเขาเขาอ่างฤาไนนะครับ ในถนน สวยงามครับผม ตรงนี้เป็นอะไร เหมือนเป็นพวก กรมป่าไม้ อ่านไม่ชัด วันนี้แดด ครึ้มๆนะครับมีเมฆค่อนข้างเยอะ โอ้ อากาศดีเลย นี่ครับรถ สบายครับ รถเล็กขับกันเพลินเลยครับ มิลาดสวิฟ ครับความเร็วก็ทำได้ครับสบาย ก็ยังเป็นเขต ป่าอยู่นะครับตอนนี้ น่าจะรถทุกประเภทวิ่งได้หมดนะครับ นี่ ก็มีรถสวนเรื่อยๆนี่รถมาจากจังหวัดเลย <laughs> จังหวัดเลยวิ่งมาฝั่งนี้ด้วยเหรอ ทำความเร็วสบายเลยนะครับ ไม่ ลืมบอกวันที่ไป วันนี้วันที่ 16 นะครับวันศุกร์ 16 เมษายน 2564 นะครับผม ก็ ผมกลับจากสงกรานต์ที่บุรีรัมย์นะครับ มาสงกรานต์ครั้งนี้ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเนาะอยู่แต่บ้าน นี่ครับโอ้ยดูท้องฟ้า เมฆสวยเชียว ตอนนี้เวลาเที่ยง57นะครับ นี่ขอแซงหน่อยฮะ รถไม่มีทะเบียน ตำรวจจับแล้วเนี่ย อ๋อเขามีข้างหน้าข้างหลังไม่มี นี่ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับให้ปุ๋ยต้นไม้ นี่ครับ น่าจะสิ้นสุดกันตรงนี้ครับผม ไปดูป้ายกันว่ามัน คืออะไร ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งของเขาอ่างฤาไนนะครับก็จะมีด่าน ว้า ไม่เจอหลวงพ่อพี่ใหญ่นะครับ ครับผมก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ข้างหน้าไปที่ไหนผมจะอัดไว้ให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับผม